ไหนๆมาภาคอีสานทั้งทีใช่ไหมคะ ทั้งสุรินทร์ก็ไปมาแล้ว น่ารักมาก บุรีรัมย์ ก็ว้าวมากเหมือนกัน ขี้เกียจกลับกรุงเทพ เพราะว่ากลับมาก็ อาจจะ ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> เออ หรือว่ากลับไปก็บางคนที่ยังมีงานทำอยู่ก็ อืม ฉันจะต้องแข่งขันกับคนที่เหลืออีกเท่าไหร่เพื่อให้ฉันยังคงอยู่รอดในบริษัทนี้อะไรประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็ อาจจะต้องคิดเยอะอ่ะ เออ เที่ยวต่อค่ะ เที่ยวต่อนะคะ การเดินทางทำให้คุณได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ อะไรที่มัน ภาพใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วคุณก็จะได้พลังในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ พอคุณไปเห็นว่า โห เขาก็อยู่กันได้อะ คุณก็อยู่ได้นะคะ บางคนอาจจะได้ความคิดว่าฉันไม่อยู่แล้วกรุงเทพ ฉันย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่า จังหวัดไหนอะที่มันน่ารัก จังหวัดไหนที่ยังมีพื้นที่ให้หายใจ จังหวัดไหนที่มันยังมีคนที่มีความสุขอยู่เยอะอะ อ่า ก็หนีไม่พ้นภาคอีสานค่ะ ภาคอีสานนี่เป็นสาว virgin มากสำหรับประเทศไทยนะคะ virgin ในแง่ของการแข่งขันที่ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ตัวของเส้นทางเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้ก็เดินทางกันง่ายแล้ว ไม่ว่าจะเครื่องบินอาจจะต้อง keep social distancing นิดนึงนะคะ รักษาระยะห่างทางสังคมกันนิดนึง มันก็แค่นั้นเอง หรือเดินทางโดยรถก็ไม่ได้ยาก รถประจำทางก็ง่าย รถไฟ ภาคอีสานไม่มี ยาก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 และถ้าเป็นรถไฟ ดังนั้นเราก็เลยจะขอเสนอจังหวัดที่น่ารักมากๆเลย นั่นก็คือจังหวัดหนองคาย สำหรับจังหวัดหนองคายเนี่ยจุดชมวิวที่ว้าวมากๆ แล้วก็เป็นจุดที่มีชื่อเสียงนะคะ แต่ว่าเชื่อไหมล่ะ ถ้าคุณคิดว่าโอ้ยคนแน่ๆเลย ไม่ค่ะ เพราะว่าการที่คุณจะไปได้ภาพสวยๆตรงนั้น พระอาทิตย์ยามเช้า หมอกอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะต้องตื่นเช้ามาก นั่นแหละก็คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า ไปเถอะ ไปเยี่ยมสักครั้งหนึ่งไหนๆมาถึงภาคอีสานแล้วนะคะ หนองคายก็อยู่เกือบๆชายแดนเองอะไรอย่างนี้ <laughs> เอาละค่ะ นั่นคือที่สกายวอล์ควัดผาตากเสื้อนั่นเองค่ะ พอคุณตื่นเช้าใช่ไหม คุณก็จะได้แบบว่าไปชมหมอกชมพระอาทิตย์เดินบนสกายวอล์คหายใจอากาศบริสุทธิ์ได้เข้าวัดได้ทำบุญนะคะ ซึ่งนั่นก็คือที่มาของความสุขในจิตใจของชาวอีสานนั่นเอง คือชีวิตเหมือนจะ slow life แล้วก็ความผ่อนคลาย แล้วก็ด้วยความที่ชาวอีสานเนี่ยเขาต้องฝ่าฟันกันเยอะมากกว่าที่จะมีความสะดวกสบายอย่างทุกวันนี้นะคะ มันก็เลยถูกปลูกฝังอยู่ในสายเลือดและการใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นว่า เออ บางทีเราชิลบ้างก็ได้นะ อย่าไปเครียดมากอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการไปเที่ยวที่นั่นเนี่ย มันก็เลยเป็นความแบบสงบใจสบายอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะค่ะ ไปชมภาพวัดผาตากเสื้อกันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ภาคอีสาน เชื่อไหมว่าอากาศอย่างเงี้ยวิวอย่างเงี้ย
อยู่ที่จังหวัดหนองคาย
หนองคายค่ะ ภาคอีสานของเรานี่เอง
<laughs> ครับผม
ก็ไม่ใช่ว่าเมืองไทยนี่จะมีหมอกทะเลหมอก ถ้าเกิดว่าเราตามล่าหาทะเลหมอกเนี่ยไม่ใช่แค่ภาคเหนืออย่างเดียวนะคะ
ใช่แล้ว
เอาเข้าจริงก็ทั่วประเทศนะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราพามาเที่ยวจังหวัดหนองคายภาคอีสานนะคะและตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอผาตั้งค่ะ
ครับผม
ส้มกำลังอยู่ที่วัดผาตากเสื้อนะคะ ซึ่งมันมีวิวชมทะเลหมอกที่โอ้โหอลังการมากอะดูสิ
บอกได้เลยว่าไม่แพ้ภาคไหนๆเลย
ใช่ แต่ว่าจุดชมวิวที่นี่นะคะ ไม่ได้มีแค่หมอก และไม่ได้มีแค่วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ยังมีสกายวอล์กแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับผม ก็ สกายวอล์กที่นี่เขาบอกว่าก็ยื่นออกมาจากอ่าหน้าผาประมาณ หก เมตร ก็แล้วก็เป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมด แล้วก็จะตกแต่งด้วยกระจกครับ ก็คือจะมองวิวได้ทั้งหมดเกือบ
อืม
สามร้อยหกสิบ องศานะ มีแค่ด้านหลังของเราที่สกายวอล์กยื่นออกมาเนี่ยจะเป็นวัด แต่ถ้าเกิด
ใช่คือด้านนี้จะเป็นวัด
ใช่ถ้าเกิดเป็นข้างหน้านี่ก็จะเห็นแม่น้ำโขงหมดเลย
ค่ะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวครับผมก็จะเห็นทะเลหมอกได้ว่าเต็มตา
เอาเป็นว่าวิวเวอร์วังอลังการสวยงามขนาดนี้นะคะ ต้องมาเก็บภาพไปฝากคุณผู้ชม เก็บภาพไปฝากไว้เป็นประสบการณ์ชีวิตในในการที่เราจะได้เดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย
ครับผม บอกเลยว่าวิวหนองคายไม่แพ้ภาคเหนือแน่นอน
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ส้มอยู่กับท่านนายกอบตนะคะ ประจำตำบลผาตั้งค่ะ แล้วก็พี่มงคลให้เกียรติมาต้อนรับทีมเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โบสงสัยอะไรไหมอ่ะ นี่เลย เจ้าของพื้นที่
ก็อยากรู้ว่าสกายวอล์กนี่มันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่คือ สามสี่ ปีมาแล้ว อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เริ่มเริ่มสร้างสองพัน
สร้างนานไหมคะ
สร้างสองปีเสร็จ
แล้วก่อนหน้านี้เรารู้ได้ยังไงว่าบนนี้คือมีวิวสวยงามอลังการขนาดนี้
แต่ก่อนตรงนี้เขาเรียกเป็นลานลานหินขนาดใหญ่
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าผาตากเสื้อก็คือชาวบ้าน แต่ก่อนพระเพิ่นไปบิณฑบาตด้านล่างนะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ต้องเดินมีทางบันไดลงด้านล่าง สองกิโล แต่ว่า ด้วยด้วยความว่าด้วยความศรัทธาท่านก็เลยพัฒนามาเป็น ทางญาติโยมก็เลยซื้อรถให้ท่าน
อืม
ก็เลยไม่ได้ ใช้เส้นทางนี้ที่เขาเรียกว่าผาตากเสื้อผาตากเสื้อก็คือตรงบริเวณนี้ในวันวันหยุด คือชาวบ้านวันพระเนี่ยเขาจะเป็นเป็นวันหยุดคือไม่ทำงานจะมาทำงานส่วนรวมทำงานที่วัดหรืองานชุมชน
ครับผม อ๋อ
ก็เลยเดินขึ้นมาสองกิโลเนี่ย ทั้งเหงื่อทั้งอะไรทั้งผ้าขาวม้าทั้งอะไรก็เลยมาตากที่นี่ก่อน
อ๋อ
แล้วก็ทำงานจะตากเต็มหมดเลยเพราะมันเป็นลานลานหินขนาดใหญ่เวลาตากเสื้อผ้าแล้วมันแห้งเร็ว
พูดถึงประวัติประวัติศาสตร์ตอนนี้คือกี่ปีมาแล้วอะคะที่คนยัง มีมาทำบุญร่วมกันแบบนี้อยู่
วัดนี้ก่อสร้างมาตั้งแต่ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ค่ะ
โดยหลวงปู่เพชร ท่านท่านมาสร้างบริเวณนี้ก็มีวัดอยู่สามวัดอยู่หลังเขาเนี่ยอยู่ของเราก็คือวัดผาตากเสื้อถัดจากนี้ก็คือวัดผาใหญ่
ครับผม
แล้วก็วัด ภูนกกระบาท่านท่านจะอยู่ในสามสามวัดนี้เป็นหลัก
แล้วมีหมอกอย่างนี้ตลอดทั้งปีหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าถ้าหน้าหนาวจะมีบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีแต่ถ้าหน้าร้อนจะมีถ้าฝนตกกลางคืนปุ๊บ หมอกตอนเช้าก็จะมีมา ที่สกายวอล์กเลย
ไฮไลท์ของของวิวหมอกที่นี่นี่จะเป็นอะไรครับเห็นเขาบอกว่าจะมีเกาะที่เป็นรูปหัวใจ
อ๋อครับเกาะรูปหัวใจถ้าถ้าถ้าหมอกด้านล่างลงปุ๊บจะมีเกาะเป็นรูปหัวใจ
สำหรับจุดชมวิวสกายวอล์กเนี่ยนะคะ เปิดให้บริการ ให้เข้าชมได้เนี่ยตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะแล้วก็ด้วยความที่อย่างที่บอกว่า เราอาจจะไม่เจอคนเยอะมากก็ได้เพราะว่าต้องตื่นเช้ามากในการที่จะชมทะเลหมอกนะคะแต่ยังไงซะก็ต้องรักษา มาตรการทางสังคมในช่วงนี้นิดนึงก็คือใส่แมสนะคะแล้วก็รักษาระยะห่างทางสังคมด้วยแต่ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงหน้าฝนมันก็ อาจจะไม่เห็นวิวเมืองเท่าไหร่เพราะว่าจากในส่วนของสกายวอล์กเนี่ยถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะหรือหน้าแล้งนะคะแต่แม้กระทั่งหน้าแล้งก็ยังมีหมอกนะ ถ้าไปเช้านะอ่ะ คือ ฟ้าเปิดแล้วก็จะเห็นวิวเมืองเมืองนั่นก็คือหนองคายนั่นแหละนะคะแต่คราวนี้พอเราไปช่วงหน้าฝนเนี่ยด้วยบรรยากาศและอากาศเนี่ยมันก็จะทำให้หมอกหนามันก็จะได้ความสวยไปอีกแบบแล้วถ้าโป๊ะเชะเจอหมอกหนาแล้วมีแดดถ่ายรูปสวยมากจะบอกอืมเอาละค่ะพอเที่ยวหนองคายตรงนี้มันตื่นเช้าแล้วใช่ไหมคะหิวทำอะไรหาของกินค่ะ